สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พอกันอีกแล้วครับกับบ่าวอีสานสายล่าครับมือนี่ กับการต่อนกเขาใหญ่คือเก่าครับผม เดี๋ยวเลี้ยวได้ยินเสียงนกป่าครับ จัดเลยครับ <laughs> นี่ครับนกป่าอยู่ต้นหนาครับนี่ต้นนี่แหละครับนี่ เสียงคันอยู่ครับ นี่บ่าวอีสานไว้ไปใส่นี่ครับสาต้นตาลนี่ครับ คือว่ามันนอนนี่แหละครับมือนั้น เพราะว่ามันขันอยู่นี่บางคำคำครับ เสียงดีครับ นกกะสองสามตัวครับผม เป็นป่าหม่องเดียวกันกับบักคู่หลายๆครับ บักคู่หลายๆนี่อยู่พุ่นครับ มือนั้นได้อยู่พุ่น ก็มีนกขันอีกอยู่ครับไปแทนทีครับ แต่ว่านี่บ่าวอีสานนี่ ไม้ตัวนี้ไปครับผม เสียงดีครับค่าล้มดีนะครับ บ่รู้ว่ามันสิอยู่นี่บ่ครับ ก็ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อาศัยความหมานครับมันมีต้นกฐินต้นหนึ่งอยู่หันครับผม ว่าสิเขาไว้เบิ่งก่อนนะครับ สิมีหม่องให้ใส่บ่หรือจังใดนะครับผม จังใดก็รอลุ้นรอติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ก็เป็นการบ่เสียเวลาครับผม ไปกันเลยครับ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เจ้าเลี้ยวเห็ดให้อีกแล้วครับ ตัวไม้ครับผมโอ้คึกจัด โอ้ยกระดิบปีกปั๊บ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 เลยครับผม เบิ่งเอาครับ บุ้ย บ่ถึงสิบนาทีครับตัวนี้ ตัวไม้ครับ เอาเดี๋ยวเอาลงไม้เบิ้งพี่น้องครับผมเบิ้งตัวตนกันครับ ถือแบบบ่ตีงครับเดี๋ยวยินแต่ดังตับนี่บ่าวอีสานหลีอยู่นี่ครับนี่ ใกล้ๆครับ มันตีแต่ไล่มาเลยครับผม บางหันมันอยู่ฟังพุ่นครับ พอจะใส่เจ้าเลี้ยวก็ขันขึ้นตีแต่ไล่ปุ๊บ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 มา มาคู่ใส่กันแล้วก็ออกไปพุ่นครับ วันนี้กลับมาครับผม เรียบร้อยครับพี่น้อง ไม้ก็สวยควันตั้งก็ดีครับผมเรียบร้อยครับ สักครู่พี่น้องสักครู่ครับ มาแล้วครับผม ดูตัวตนนะครับผม ปลาเดียวกันกับ นกตัวที่คู่ยาวๆด้วยครับ โอ้ อู้พี่น้องเสียนซอครับของดีครับพี่น้อง เห็นบ่ครับนี่ ว้าว เดี๋ยวพี่น้องสักครู่ครับ เบิ่งเบิ่งเสียนสอเด้อ มันแดดส่องแห้งครับนี่ เสียนสอครับนี่ โอ้สนับปีก สุดยอดดูครับผม น่าจะโตไม้แล้วครับผม เสียงกลางไปไงนะครับ รอบแรกเขา มาคู่เข้าหนึ่งครับนกแม่ผ้าบินหนี อดบ่ได้ครับเจ้าเลี้ยวเรียกทีทีครับผมกลับมาอีกครับ กลับมามาจับอยู่กอไผ่ แล้วก็บินเขางานั่นเนาะแล้วก็ ไปดังปั๊บหลดพี่น้อง ใส่ดังปั๊บบัดบ่ดินครับ บ่าวอีสานเล่นหนังฟังเข้าหนึ่งนะครับผม นี่นี่นี่ เจ้าเลี้ยวเดี๋ยวนี้คึกจัดครับ สุดยอดอยู่ครับผม อ่ะ เรียบร้อยอีกแล้วครับมือนี่ สุดยอดครับผม เดี๋ยวไปอีกจักหมองพี่น้อง ไปอีกจักหมองครับ เดี๋ยวสิพาไปตามโตไม้ครับที่เจ้าเลี้ยวเคย เถียงกันสองเทียแล้วครับ ยังบ่ทันได้ได้ครับตัวนั้นคาล้มเด็ด วงในของนกตัวนั้นนี่โอ้สุดยอดครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งครับผมเพื่อมันเข่าครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บนกครับผมเราไปพอกันไม้ไหมครับหมานมาแล้วครับผม เสียนสอครับ เด็ดเด็ด พี่น้องครับผม เรียบร้อยจนได้ครับ แต่บ่แม่นตัวหมายครับผม บ่รู้ว่าตัวใดครับบินมาบ่เทียงครับโดดเหยียบเลยครับผม ดังเปี้ยเลยครับ แต้มสองครับเจ้าเลี้ยว เดี๋ยวลงมาให้เบิ้งครับ โอ้พี่น้องว่าอยู่ สมพ่อครับ มันคือบินเหยียบเลย บ่แม่นตัวหมายครับ <laughs> เอาเอา เดี๋ยวบ่าวอีสานจิ โอ้ใส่ไปต้นเก่าเลยพี่น้อง เพื่อมันมาครับ นกตัวนี้มันมาติดก่อนว่าหัน ตัวนี้บ่เอาเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิปล่อยครับผม เอาพี่น้องครับผม สรุปก็คงสิได้จงมันไว้เป็นตำนานครับนกตัวนี้ รู้เบิดสุอย่างแล้วครับ ขนาดผมต่อต้นมันนอนมันก็บ่เข้าครับผม ที่แรกก็ตีตะไลมาอยู่ดอก มาเถียงข้าวหนึ่งก็หนีครับ นกเขาแดงมัน มาเหยียบก่อนเนาะมันเลยเห็นครับผม เพราะมันก็อยู่บ่ไกลครับ มันได้ยินเสียงนกเขา แดงถือก่อนครับผม เอ้าบ่เป็นหยังพี่น้อง ไว้ไว้เป็นตำนานครับนกตัวนี้เสียงดีอีหลี แต่เฮาก็ได้แต้มหนึ่งครับตั้งแต่ที่แรกเลยครับผมมื้อนี้ น่าจะเป็นนกโตไม้ครับ เสียงกลางๆไปใหญ่นี่แหละที่บ่าวอีสานได้ยินไว้ครับผมแล้วก็มีเสียงซอครับ นกฮู้หูพี่น้องขนาดเทือกพะเนียดยังบ่ดิ้นเนาะ นี่ครับ โตบ่ใหญ่ปานใดครับพร้อมงาม นี่นี่พี่น้องตัวหนึ่ง บินไปแล้วครับ นกหน่อยวะ นกหลายอยู่พี่น้องมีแต่ตัวเสียงดีๆเลยครับแต่ว่ามัน ฉลาดไปแน่ครับมองนี่ สุดยอดอยู่นกตัวนี้บ่าวอีสานมักอยู่มาสามเทียแล้วครับบ่ได้ยักเทีย เอา บ่เป็นหยังพี่น้อง บ่ได้ก็บ่เอาครับไปหาเอาตัวใหม่เสียงดีๆค่าล้มดีๆมีอีกเยอะนะครับผม ว่าแต่เฮาบ่หยุดตามหาครับ สุดยอดอยู่พี่น้องตัวนี้ งามอยู่ เสียงซอครับเสียงกลางไปใหญ่แหละครับตามในคลิปเด้อ ตัวนี้ใส่เวลาบ่พอ สิบห้านาทีพี่น้อง โจเลี้ยวก็ถือว่า ถ้ามีนกเขามันก็พอได้ลุ้นอยู่ครับ สันมองได้นกหูบ่เขา ยากอยู่พี่น้อง ถือว่าจบด็อกเตอร์ครับมองนี้ เอา สุดท้ายนี่ก็สิเอาไว้ซ้ำนี่แหล้วเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี่ก็คำคือเก่าครับบ่าวอีสาน ขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับผมที่เขามาติดตามรับชมในคลิปนี้เนาะจนว่าจบคลิปครับ ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านครับขอให้อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมร่ำรวยเงินทองครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกประการครับผม สำหรับมื้อนี้ผมกับเจ้าเลี้ยวขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ